ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกนะครับผมโจอมตะแกรนด์พรีเมียมนะครับวันนี้ผมมี Isuzu mu-x นะครับเครื่อง 2.5 คันนี้มานำเสนอนะครับรถคันนี้นะครับเป็นปี 2015 นะครับลองมาดูกันครับว่า คันนี้รถน่าใช้ขนาดไหนนะครับตอนนี้เป็นรถขนาด 7 ที่นั่งนะครับรถครอบครัว PPV นะครับของ Isuzu นะครับซึ่ง เป็นรถที่นิยมอีกคันหนึ่งเลยนะครับที่เป็นยอดนิยมอีกคันหนึ่งเลย นะครับส่วนคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟ daylight ให้แล้วนะครับส่วนไฟ daylight ก็มามีให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับเราให้ดูสภาพเดิมๆก่อนเลยนะครับเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้นะครับ เบื้องต้นนะครับ คือโครงสร้างทุกอย่างยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสีอาจจะมีริ้วรอยตำหนิเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ อยากให้ลูกค้าเห็นก่อนเลยครับ โอเคครับส่วนตรงนี้ครับก็จะมีรอยตำหนินะครับรอยเหมือนกับไปโดนอะไรเฉี่ยวชนมาเล็กๆน้อยๆครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็เก็บงานให้ลูกค้าแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับแต่ให้เห็นว่าสภาพ โครงสร้างเนี่ยมาเดิมๆแบบนี้เลยส่วนด้านล่างก็บันไดก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะเก็บงานให้กับลูกค้าด้วย นะครับส่วนโดยรวมแล้วรถคันนี้ก็ สวยนะครับสีถือว่าได้สีเดิมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมมาดูส่วนด้านหลังก็จะมี คิ้วกันรอยให้นะครับของ mu-x นะครับ เวลาเปิดมาก็สบายนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ จะมีพรมมาให้แล้ว มียางรองนะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้ พับราบอย่างนี้ได้เลยนะครับ สบายเลยคันนี้ พับได้กว้างเลย นะครับพับแบบ 50-50 เลยนะครับได้ 50-50 เลย ส่วนโอเคส่วนรุ่นนี้ก็มีจุดหนึ่งนะครับก็พวกเก็บที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ที่เก็บแม่แรงนะครับแม่แรงก็จะอยู่ด้านนี้นะครับชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านนี้เลย นะครับ เขาก็ทำค่อนข้างทำมาดีส่วนเก๊ะนี่ก็สามารถเก็บของได้นะครับ บางส่วนนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็มี power outlet ให้ด้วยสำหรับคนที่นั่งแถว3นะครับpower outlet อีกตำแหน่งหนึ่งมีมาให้ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับโอเคเรามาดูรอบๆโดยรวมนะครับรถคันนี้นะครับก็ ถือว่า โครงสร้างดีทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าริ้วรอยเล็กๆน้อยๆมีอยู่นะครับ แต่ด้านนู้นมีริ้วรอยบันไดฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันครับบันได พวกนี้เราก็จะเก็บงานให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับ ส่วนประตูคันนี้มีลักยิ้มนิดนึงมีรอยขูดขีดพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้หมดครับโดยรวมแล้ว ก็ถือว่าสวยนะครับโอเคเดี๋ยวเราพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ดูห้องเครื่องกันแป๊บนึง รถคันนี้ได้ทำความสะอาดมาแล้วเบื้องต้นนะครับแต่ว่ารอที่จะเอาไปเก็บงานสีตัวนอกสีด้านนอกนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้ก็ สวยหมดนะครับ ฝาหน้าน็อตไม่มีการขยับนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นของเดิมอยู่เลยนะครับ สีเดิมๆเลย โอเคครับส่วนฝากระโปรงนะครับก็ได้ฝากระโปรงเดิมเช่นกันแต่ว่าอย่างสังเกตนะครับมีรอยเล็กๆน้อยๆรอยด่างพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะไปจอดตามใต้ต้นไม้แล้วเจอยางจากต้นไม้อะครับลงมาแล้วก็ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนั่นเดี๋ยวนั้นนะครับ มันก็เลย เป็นรอยขึ้นมาพอเราขัดสีขึ้นมาปุ๊บมันเห็นชัดขึ้นมาเลยครับพวกรอยเล็กๆน้อยๆพวกนี้ชิ้นนี้ก็คงต้องทำสีด้วยเหมือนกันครับ โอเคครับเราก็มาดูภายในรถคันนี้ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับคันนี้นะครับ แล้วมีมือจับให้ด้วยนะครับมือจับเวลาขึ้นรถนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ช่วงเวลาสตาร์ทก็อย่าลืมกด ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ เหยียบเบรกด้วยนะครับเวลาสตาร์ทรถ คันนี้ก็มาออปชั่นถือว่ามาให้ครบเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัว DVD Navi นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ลองเปิดให้ดู รอแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บ ตกลงนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เป็นตัว Navigator นะครับเกียร์ออโต้ก็ถือว่าของ Isuzu ทำมาได้ดีทีเดียวแล้วครับเวลาจะเปลี่ยน change เกียร์อะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับ นะครับส่วนด้านซ้ายก็จะมีพวงมาลัยฟังก์ชันให้หน่อยนะครับ จะมี ปุ่มเร่งเสียงเกี่ยวกับวิทยุนะครับด้านซ้ายนะครับ ถือว่าทำมาดีครับ Isuzu ส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับก็อยู่ที่ 184,500 กิโลนะครับส่วนด้านคอนโซลก็จะมีเก๊ะนะครับมีเก๊ะให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทของ วิทยุนะครับ ของหน้าจอตัวนี้นะครับด้านล่างก็จะมีนี่ส่วน book service อะไรพวกนี้อยู่ในนี้ครบหมดเลยครับ book service มีอยู่นะครับคันนี้ก็จะมากับ Air Digital นะครับสามารถปรับได้นะครับอุณหภูมิ นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ ก็อุณหภูมิปรับตรงนี้นะครับสามารถปรับได้ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดแอร์หลังด้วยนะครับเบื้องต้นเลยครับเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ มันอาจจะหลบซ่อนอยู่นิดนึงนะครับ เวลาจะเปิดแอร์หลังหรือปิดแอร์หลังนะครับเราสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับสมมติว่าเราขับคนเดียวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์หลังเราก็ปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งมาด้วยด้านหลังเราก็สามารถเปิดตรงนี้ครับเปิดได้นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ย ตรงเพดานเขาก็จะมีให้ที่ควบคุมแอร์ แล้วก็อีกอย่างครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับจอเพดานให้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนตรงนี้ครับเขาจะเขียนไว้เลยครับ มีลำโพงให้อยู่นะครับ หรือว่าออปชั่นทำมาดีเลยนะครับของเจ้า Isuzu คันนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยครับตรงช่องตรงกลางนะครับเขาก็มีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะครับ แล้วมีไฟสามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนม่านบังแดดก็ อันนี้ยังไม่เคยแกะนะครับพลาสติกยังอยู่นะครับสามารถแกะใช้ได้เลยนะครับ ครับส่วน เบาะที่นั่งแถว2นะครับเราก็สามารถพับลงได้นะครับมันจะมีที่ดึงตรงนี้นะครับสลักดึงนี้ปุ๊บพับมายกขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าค่อนข้างจะกว้างสะดวกเลยนะครับคือถ้าจะขึ้นลงเนี่ยครับสบายเลยนะครับส่วนด้านหลังเดี๋ยวผมลองเอาขึ้นดู อย่างเงี้ยครับ คือผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะครับแต่ว่า ก็จริงๆแล้วควรเป็นเด็กหรือว่าคนตัวเล็กๆดีกว่านะครับผมค่อนข้างตัวใหญ่ เวลาปิดมาเนี่ยมันอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ว่ากันตรงๆเลยนะครับ สาธิตปิดให้ดู มันก็จะแคบนิดนึงนะครับแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ หัวเพดานก็เกือบชนนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยครับเขาก็จะมี เบาะสามารถเลื่อนขึ้นมาได้ เป็นพนักพิงได้นะครับ โอ้ยรถคันนี้แอร์หนาวเลยครับแอร์หนาวเลย ไม่ใช่ว่าเย็นอย่างเดียวครับแอร์หนาวค่อนข้าง สบายครับนั่งได้นะครับโอเคเวลาจะลงก็ง่ายๆครับเราพับอย่างนี้เลยปุ๊บ ขึ้นลงสบาย ได้เลยครับ แต่ให้ดีครับเป็นเด็กหรือว่าเป็น ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับนั่งได้สบายครับผมว่า ค่อนข้างดีเลยครับส่วนเบาะนะครับเขาสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสามารถพับแบบนี้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวนี้ก็จะแยกเป็น 60-40 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับเจ้า mu-X คันนี้นะครับดูว่ายังขับดีไหม นะครับอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองไปครับ ส่วนกล้องหลังก็ยังมีให้นะครับกล้องถอยภาพชัดๆเลยนะครับ ผมลืมบอกไปอย่างครับคันนี้เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วย นี่ก็สบายนะครับผมว่า วิสัยทัศน์นะครับมุมมองค่อนข้างจะดีเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับลองดูอัตราเร่ง อันนี้ผมก็ขับแบบ ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง สับเกียร์ดูนะครับว่าเกียร์เปลี่ยนปกติไหมครับ ลองเปลี่ยนนะครับตอนนี้มันอยู่ที่เกียร์3เกียร์4เกียร์5นะครับ5 speed นะครับคันนี้เรา change เกียร์ ถือว่าโอเคครับเกียร์ยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างดีเลย เรื่องเกียร์ก็หมดปัญหาไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่ง เหยียบ เพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับ ถือว่าอัตราเร่งนี่ดีมากนะครับใช้ได้เลยแล้วถือว่า Isuzu คันนี้ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ ถ้าเทียบกับรถรุ่นเดียวกันแล้วเนี่ยผมว่า ยี่ห้ออื่นนะครับผมว่า Isuzu เขาค่อนข้างทำเรื่องประหยัดน้ำมันได้ดีเลยนะครับ ถือว่าอัตราเร่งดีนะครับ แอร์เย็นแอร์หนาวเลยพูดง่ายๆครับแอร์สบายเลยครับตอนนี้ เราจะลองเลี้ยวนะครับ เลี้ยวอ๋อเลี้ยวแรงๆได้ช่วงล่างนี่ถือว่า ช่วงล่างนี่ไม่มีเสียงกุ๊กไม่มีเสียงกักเลยนะครับค่อนข้างดีเลยครับ ช่วงล่างนี่ถือว่าโอเค ยังดีอยู่เดี๋ยวผมลอง แต่ว่าโอเคมันอาจจะโยนนิดนึง นะครับ โยนนิดนึงตามภาพที่เห็นนะครับโยนนิดนึง แต่คันนี้ถือว่ารถเขาเดิมๆนะครับมาเดิมๆไม่ได้ไปตกแต่งอะไรหรืออุปกรณ์เสริมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมจะเข้ามาลองนะครับแถวนี้อยู่โซนนิคมนะครับผมก็ลอง ทำความเร็วนิดนึงแต่อาจจะทำความเร็วได้ไม่มากนะครับ เพราะถนนค่อนข้างจะ สั้นนิดนึงครับ แต่ก็ถือว่าอัตราเร่งนี่ดีเลยครับ ดีเลย ส่วนประวัติรถคันนี้นะครับคันนี้ก็เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มีประวัติศูนย์ตลอดนะครับก็หายห่วงเรื่อง อื่นๆนะครับเพราะว่าถ้ารถส่วนใหญ่เข้าศูนย์นะครับเวลามีปัญหาหรือเสียอะไรครับส่วนใหญ่เจ้าของรถเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ถือว่าขับดีเลยครับ ขับสบายครับคันนี้เอาจริงขับสบายครับแล้วก็วิสัยทัศน์ถือว่าดี ผมว่าดีครับใช้ได้ไม่แข็งกระด้างเกินไป แต่อาจจะนุ่มไปนิดนึง แต่ถือว่าทำมาได้ดีครับ กับราคาเจ้ารถคันนี้นะครับถือว่าไม่แพงนะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2015 นะครับเครื่อง 2.5 DVD เป็นตัวท็อปของเครื่อง 2.5 นะครับ คันนี้นะครับผมก็เสนอราคาอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ แล้วเราก็จะเก็บงานอย่างที่บอกให้กับลูกค้านะครับแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยครับ อยากบอกว่าเอ้ยสภาพนี้มันก็โอเคแล้วนี่ผมรับได้กับสภาพนี้แล้วผมก็ให้ส่วนลดกับลูกค้าไปลองมาชมลองมาดูกันได้ครับหรือจะมาลองขับได้ครับ เราทางเรายินดีครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนมีครอบครัวนะครับแล้วราคาเบาๆนะครับคันนี้ก็ผ่อน อยู่ตกเดือนละประมาณ 10,000 บาทนะครับ 7 ปี 10,000 บาท ถือว่าผ่อนสบายๆนะครับ ป้ายแดงรุ่นนี้ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 1,260,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 1,269,000 บาท ป้ายแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งตอนออกตัวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาใช้เกียร์หนึ่งดูเลยนะครับ ถือว่าไม่เลวครับทำได้ดี 2ครับ 3ครับ ขึ้นสะพานด้วย ถือว่าอัตราเร่งทั้งดีอยู่นะครับ 4ครับ นี่ครับเกียร์5ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยวิ่งทางยาวๆนี่สบายมากเลยครับคันนี้ ขับดีครับ confirm เลย ไม่ผิดหวังครับคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวัง ส่วนสภาพล้อตอนแรกผมลืมพูดไปครับว่าพวกยางล้ออะไรพวกนี้ยังดอกเต็มอยู่นะครับยังสภาพดีพูดง่ายว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นครับสามารถใช้ได้เลย ด้านหลังคนนั่งก็นั่งสบายนะครับแอร์เย็น โอเคครับเราก็ ให้พาไปวิ่งพาไปลองดูกับรถ Isuzu คันนี้แล้วนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับขับดีแอร์เย็นทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองทักมาได้นะครับคันนี้อย่างที่บอกครับเป็นปี 2015 นะครับเครื่อง 2.5 DVD ตัว Navi นะครับ เป็นตัวท็อปของเครื่อง 2.5 เลยนะครับคันนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติเครดิตนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองทักมาหรือว่าลองมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับ ทางเราก็มีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างที่บอกนะครับรถต้องมีเก็บงานรายละเอียดแต่ถ้าลูกค้ามาดูแล้วถือว่าบอกว่า รอยพวกนี้รอยเล็กๆน้อยๆผมไม่สนใจอยู่แล้วแต่ผมอยากได้ส่วนลดก็เราเข้ามาคุยกันได้ครับลูกค้าครับลองดูนะครับโอเควันนี้ผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ